สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมนะครับ ตู้เทอร์โบนะครับ หน้าตาก็เหมือนเอพอนนะครับ หน้ากว้าง54นะครับ สูง 70นะครับ เป็นตู้เทอร์โบนะครับ สูตรใหม่นะครับ ขอบเหล็กนะครับ เพจหลังนะครับ ตะแกรงครับ ใบละ2900นะครับ น้ำเสียงดุดันครับผม ตัวนี้ครับ สนใจสั่งเข้ามาได้นะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ
ปาดน้ำก็มาหลาย
น้ำลายพูดนี่
จะเดือนงาน
ครับข้างหลังครับ สนใจสั่งเข้ามาได้ครับผม ตู้เทอร์โบนะครับ นี่ก็ นี่ครับ ลงสีระเบิดนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหูยกหูจับนะครับ นี่ใบละ2,900ครับผม ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับผมสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับผม